ไหนคนดูกี่คนแล้ว ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเรานะครับเอ้ยโอเค
ก็ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ
ใช่ครับ ก็
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ
โอเคครับก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ทำอะไรคะ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นเหรอ
เมื่อกี้ทำอะไรคะ
ตื่นตื่นเต้นจะตกเก้าอี้
มีตาทิพย์เห็นนะคะ
ครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับ ก็
ใช่แล้ว
ต่อไปก็เป็นเพลงสุดท้ายของพวกเราแล้วนะครับ
ค่ะ
โอเคไหมคะ โอเคนะ
โอเคไหมโอเค
โอเคไหมคะ
ต่อไป
โอเคนะคะ
ต่อไปเพลงสุดท้ายต่อไปเพลงสุดท้ายของพวกเรานะครับ
แหม
ใช่ค่ะ
ใจเย็นใจเย็นก่อนค่ะ
โอเคไหมโอเคไหม
โอเคโอเคไหมโอเคไหม
ใจเย็น โอเคไหมคะ
โอเคนะคะ
โอเคค่ะ
เหมือนเหมือนพวกเราแบบพูดได้แค่คำเดียว
<laughs> ไม่ไหวแล้ว
โอเคค่ะ โอเค
อ่ะ
พวกเราโอเคนะคะ เราคิดถึงทุกคนนะคะ
ก็สวัสดีสิบเอ็ดคนนะครับที่เข้ามาด้วยนะครับ
เฮ้ย จริงดิ
เฮ้ย ถึงเหรอ
ครับก็โอเคนะครับ
ใช่เหรอ
ต่อไปเพลงสุดท้ายนะครับ ที่เข้ามาตอนนี้ก็เพลงสุดท้ายนะครับ
เก้าคน
โอเคนะครับ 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 โอเคนะครับ
เป็นอะไรคะ
เฮ้ย ยังตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ
เป็นอะไรเนี่ย
โอเคนะคะ ชื่อเพลง
ครับก็
แหมพูด
ว่า
สองเพลงเมื่อกี้ที่เล่นไปนะครับ ก็มีเพลงอะไรบ้าง
เพลงโอเคนะคะ
ไม่ใช่
อ๋อยอโอ
มีมีเพลงแรกเป็นเพลงภาพลวงตาของพี่ดานะคะ เพลงที่สองก็เป็นเพลงที่
ค่ะ
สอง
<laughs> เพลงอะไรคะ
เป็นเพลงจะเอ้ยไม่เพลงดีอย่างไรนะครับ
ของเจสเตอร์นะคะเพลงต่อไปก็เป็นเพลงของพี่
ใช่ครับ เคสพี่แพทวงคีเรีย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ พี่แคทนะครับ แคททาลียาอังกฤษ
อ่านออกใช่ไหม
ใช่
โอ้ย
ครับ ก็เพลงอะไรนะครับ น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ เพลงที่
แหมพูดพูดกันเยอะขนาดนี้ไม่รู้เลยค่ะ
เพลงที่ดังมากครับ ฟังแล้วท่อนฮุกต้องร้องได้ทุกคน
ใช่ค่ะ แบบตอนร้องปุ๊บ เออ ใช่เลยเพลงนี้ เพราะว่า
โอเคไหมโอเคไหม
โอเค
ครับก็เดี๋ยวไปฟังกันเลยดีกว่าครับ เพลงสุดท้ายของพวกเราแล้วนะครับ
ค่ะ
เพลงนะคะ
นะคะ
ค่ะ
นะครับ
เพลงอะไรก็ไม่รู้นะคะ
ไป
ค่ะ
ฮ่าฮ่า
โอเค
โอเค
ไป ไป one two three four one โอเคนะคะ นะคะ เจอกันสักแป๊บหนึ่ง โอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนาน โอเคนะคะ นะคะ ออกมามาหากัน รู้รู้บ้างหรือเปล่าคนขี้เหงาเขาอยากเจอ โอ้ยคิดถึงคิดถึงอยากจะเจอให้ซึ้งใจโอ้ยฉันเหงาจะตายขาดเธอมาเลี้ยวแลไหนอะไหนว่ารักแต่ทำไมไม่ take care เอ๊ะหรือว่ามันแปลว่าเธอไม่รักกันอยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะได้ไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้รู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาเขาอยากเจอ โอ้ยสักนิดสักนิดหากยิ่งคิดจะซึ้งกันโอ้ยยิ่งคิดยิ่งหวั่นว่าเธอจะหายไปรู้ไว้นะเธอนะว่ามีคนที่เหงาใจเดี๋ยวจะคิดไปไกลว่าเธอไม่รักกันอยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกินอยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะได้ไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้รู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาเขาอยากเจอ อยากจ้องตาเธอเหลือเกินอยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะได้ไหม
โอเคนะคะนะคะ
เจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะ ออกมามาหากัน รู้รู้บ้างหรือเปล่าคนขี้เหงาเขาอยากเจอ
โอเคนะครับนะครับ
เจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้รู้บ้างหรือเปล่าคนขี้เหงาเขาอยากเจอ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เพลงโอเคนะคะนะคะของพี่แคทริยา
โอเคนะคะนะคะ
นะคะ
ค่ะ โอเคนะคะ โอเค พวกเราโอเค
ครับก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการไลฟ์สดของเรา
เพลงสุดท้ายของพวกเรา
ใช่แล้วทำไมมันเร็วซะเหลือเกิน
เพราะว่าพี่เพลงไม่อยู่ครับ เพราะว่า
ใช่
อืม
เพราะว่าพี่เพลงไม่อยู่ แล้วพี่เพลงไปไหนนะ
อ๋อไปเยี่ยมคุณยายที่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
ก็เราขอเป็นกำลังใจให้กับคุณยายด้วยนะคะ สู้ๆนะคะ
ครับ
พวกเราเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะก็พวกเราก็ไม่ได้เป็นกำลังใจให้แต่กับคุณยายก็เป็นกำลังใจให้กับพี่เพลงแล้วก็ครอบครัวพี่เพลงด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับก็ก่อนจากกันไปนะครับโฟกัสมีอะไรจะบอกไหมครับ ใช่
มีอะไรจะ
เดี๋ยวจะฝากบอกแม่พี่เพลงบ้าง
แม่พี่เพลงนะคะ ก็อย่าลืมขนม <laughs> อย่าลืมฝรั่งนะคะ ชอบมากเลยค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้อยากจะบอกอะไรกับคนดูไหมคะ
ก่อนที่จาก จะจะจากกันไปนะคะ โฟกัสหนูก็ขอฝากคำคมนะคะ ของวันนี้นะคะ ไม่ต้องยืนในที่ที่ดีที่สุดหรอก แต่จงยืนในที่ที่ทำให้ชีวิตเรามีความสุขก็พอนะคะ
อ่า
ขอบคุณคำคมยามเช้านะคะ
สวยๆ
<laughs> ตอนนี้
ตอนเย็นแล้วค่ะ
ตอนเย็นแล้ว
ไม่หมายถึงใน Google
อ๋อ
ขอบคุณคำคมยามเช้าค่ะ
ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ กับไลฟ์สดของพวกเราอาทิตย์หน้านะครับ
ค่ะสำหรับวัน่นี้พวกเรา
ใช
อ๋ออาทิตย์หน้าพวกเราไม่ได้ไลฟ์นะครับ
ก็ ฮะ
เพราะว่าพวกเราพักผ่อน ใช่
อ๋อ ลาพักผ่อน
ใช่ แล้วก็ครูคุณครูของพวกเรา
คุณครูอุ๊ย
โอ้ย
เป็นอะไรไปคะ
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
ครูของเราไม่อยู่ด้วย
ตื่นเต้น ใช่
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ พวกเราก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ มาฟังคำคมยามเช้า
ตอนเย็นแล้ว
กลมยามเช้า
ว้าว
โอ้อร่อยมาก
โอ้ย แม่ทำไมคนดูครั้งนี้น้อยจังเลย เก้าคน
ก็ไม่ไม่
ตอนแรกอะ
ก็ไม่ต้อมไม่อยู่ไงปกติแม่ต้อมจะแชร์
ตอนแรกสามคน
อ้าวนี่ไงแม่ตังก็ไม่อยู่ปกติแม่